กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อเงินปี 2515 มาให้ชมนะครับ ที่ถืออยู่นะครับจะเป็นเหรียญจอบใหญ่ หลวงพ่อเงินปี 2515 วัดบางคลานนะครับ อีกเหรียญนะครับอีกเหรียญจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน ปี 2515 หลังเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ บล็อกรอขีดนะครับบล็อกรอขีด แล้วก็เหรียญหลวงพ่อเงินหลังด้านหลังหลวงพ่อเปลืองนะครับ เจ้าวาดวัดบางคลาน ที่เป็นผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างเลย เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะครับ พระเนี่ยสภาพเดิมๆเลยครับเดิมๆ พระสวย สวยธรรมชาติเลยครับ ดูครับนี่ เศษไม้ยังติดอยู่เลยนะครับเศษไม้ ที่โปรยในพิธี ยังติดอยู่เลยนะครับนี่ ส่วนใหญ่ จะติด หลายองค์นะครับอย่างเหรียญสวยๆเนี่ย นี่ครับ อีกเหรียญเป็นเหรียญ หลังเสด็จเตี่ยนะครับ ดูใบหน้านะครับ ใบหน้าต้องเป็นอย่างนี้นะครับ พื้นเหรียญจะตึงนะครับ จะตึง ฝั่งนี้จะมีเส้น ขนแมวนะครับ เต็มเลย นี่เหรียญนี้ก็มีเศษไม้นะครับ พระส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ใช้นะครับ จะติดแทบทุกเหรียญนะครับแทบทุกเหรียญเลยนี่ ดูด้านหลังนะครับ หลังเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร จะมีสองพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ รอขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์ตาขีด ตาขีดก็จะเป็นอีกบล็อกนึงเลยครับนี่ อันนี้เป็นบล็อกรอขีดนะครับ สวยๆเลย และอีกเหรียญก็เป็น หลัง หลวงพ่อเปลืองนะครับนี่อันนี้สภาพใช้มาครับ สภาพใช้มา